วิธีน็อกกุ้งมังกรนะครับ จับแช่ลงไปในน้ำเย็นเลย มันก็จะอะไรนะ
เย็นแข็งนก
เย็นแข็งเลย แล้วก็ถ้าเราไปลงน้ำมันก็จะฟื้น
เหมือนนกสลบ
สลบ วางยาสลบกุ้งมังกร นิ่งเลยเมื่อกี้ยังดิ้นพัดพัดพัด อ้าวขึ้นมาแล้วนะครับอ้าวยังดิ้นอยู่เลย ยังไม่สลบดี ยังไม่ชายังไม่ชา
มันจะรู้สึกเหมือนจะชานะครับ แต่มือผมมาชาแล้วครับ
มือชาก่อนนะ เรียบร้อยสลบเหมือก ห่อด้วยกระดาษ
ตายผู้หญิงไอ้พี่นะ ไม่รู้อะ ว่าจะเหยียบกับ ส้นเท้ากับ แม่ตีเอาไหน
นะครับ
อย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยอะไรนะ
ครับ
นะคะโดยจะไปพบกับ
ใส่หนูแข็งไหมนะ
ใช้น้ำแข็งต้องใช้ความเย็นน็อกไป
เป็นนักกีฬาจาก
ควบคู่กับความเย็นไป
ส่วนการแข่งขันกอล์ฟการกุศล
ครับ
สมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยมีนายสังเวียนบุญโตรองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยและดร.จำลองอนันตสุข
สบายเลยครับ5 ชั่วโมง
นี่ใส่อะไรเนี่ย
น้ำแข็งความเย็น
นายฮา
ความเย็นที่อุณหภูมิจะได้เย็นอยู่ด้านในกล่องนะครับ
แจ้งว่า ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่เกิน10ไมครอนเมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีภูเก็ต
ปกติผมจะใช้ไดไอ
สตูลปัตตานี
ทำไปไกลๆอะ
เกินค่ามาตรฐาน
ตั้งคู่ไปเลย
ที่จังหวัดสงขลา
จะเย็นอยู่นั่นเลยครับ มันรู้สึกว่าเย็น
5ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งนับว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่มีปัญหาหมอกควัน
ครับ แค่นี้แหละ
ล่าสุดจังหวัดสงขลา
ไม่ต้องใช้ยาน็อกเลยครับ
ประชาชนติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคทางเดินหายใจ แจ้งให้ป้องกันสุขภาพจากภัยหมอกควันเพราะอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมา